สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยครับ PeterGBS นะครับสำหรับ lick นี้พี่ปุ้ยจะมา พาน้องๆไปเล่น อ่าเขาเรียกก็เป็น Arpeggio นะครับอ่าเป็นการฝึกลูกลูกฝึกเมื่อกี้เป็นลูกเขาเรียกว่าเป็น string skipping นะครับก็คือ การดีดข้ามสายนะครับโดยในฟอร์มนี้จะเป็นในฟอร์มของ major นะครับอ่าก็คือเป็น D major นี่ครับ การเล่นนะครับเราจะใช้ ตัวโน้ตตัวนี้นะครับก็คือโน้ตตัว D นะครับที่สายที่สี่เฟสที่สิบสอง ผมจะใช้นิ้วกลางเล่น ต่อมาใช้นิ้วชี้เล่นครับสายสามช่องที่สิบเอ็ด ใช้นิ้วก้อยเล่นสายสายสามเหมือนเดิมนะครับช่องที่ อ่าสิบสี่นะครับก็จะกลายเป็น ทีนี้ข้ามมาเล่น สายหนึ่งนะครับช่องที่สิบ ใช้นิ้วชี้เล่นแล้วก็นิ้วก้อยนะครับอันนี้ห่างหน่อยนึงนะครับ นิ้วก้อยเล่นที่ช่องที่สิบสี่นะครับ สายสองเนี่ยเราจะไม่เล่นนะครับเขาถึงเรียกว่าเป็น string skipping นะครับก็จะเป็นแบบนี้ อ่าเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูมือขวาครับ ประมาณนี้นะครับก็ให้ลองฝึกจากช้าๆดูนะครับค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับอ่าแบบฝึกหัดนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เล่นกีตาร์มาประมาณนึงแล้วนะครับอาจจะยากสำหรับมือใหม่เลยนะครับก็ให้ให้เล่นจากช้าๆก่อนนะครับอ่าถ้าใครเป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปกีตาร์ลิคนะครับกีตาร์ทริคจากพี่ปุ้ยก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับโอเคนะครับก็หวังว่าคงจะทำให้ทุกคนฝึกกีตาร์แล้วก็เก่งวันเก่งคืนนะครับขยันฝึกเท่านั้นที่จะทำให้เราเล่นเก่งได้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับ เจอกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ